สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำที่การแนบลิงก์สินค้าส่งให้ร้านค้าผ่านทางแชท Shopee จะทำยังไงนะคะ ยกตัวอย่าง สมมติว่าหมูเนี่ยต้องการจะสอบถามร้านค้านาลายาเกี่ยวกับกระเป๋ารุ่นนี้ เนื่องจากว่าร้านนาลายานะคะ เป็นร้านขายกระเป๋าเนาะแต่ว่าเขาขายกระเป๋าหลายแบบหลายรุ่น เพื่อเพื่อความเข้าใจตรงกันระหว่างเราที่เป็นลูกค้าแล้วก็ร้านค้าว่าหมูเนี่ยกำลังสอบถามสินค้าถึงกระเป๋ารุ่นนี้อยู่ เราจะทำยังไงเพื่อป้องกันเพื่อป้องกันความผิดพลาดของข้อมูลหรือใดๆก็แล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เราจะไม่แคปภาพไปถามลูกค้า ซึ่งหมูคิดว่าการที่เรานะคะแนบลิงก์สินค้าส่งไปให้ที่ร้านเลยอ่ะมันจะชัวร์ในเรื่องของข้อมูลกว่า เพราะว่าพอเราส่งลิงก์ไปปุ๊บ ร้านค้าเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์เพื่อดูรายการสินค้าที่หมูสอบถามได้อีกด้วย อย่างที่หมูบอกนะคะว่าเพื่อความเข้าใจตรงกันระหว่างเราและร้านค้า บางทีบางครั้งบางร้านเนาะมีสินค้าหลายอย่าง หรือว่าสินค้าแบบเดียวกัน แต่มีหลายสีหลายแบบหลายรุ่น อย่างเช่นกระเป๋านาลายา เราจะแชท แนบลิงก์สินค้าส่งให้กับร้านค้าผ่านทางแชทได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เพื่อนๆจ๋าเข้าไปที่หน้ารายการสินค้านั้นๆ อย่างหมูนะคะ ต้องการจะซื้อกระเป๋านาลายารุ่นนี้ พอหมูเข้ามาที่หน้าสินค้าใช่ไหมคะ คลิกไปที่ปุ่มแชทเลยด้านล่างค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ระบบเนี่ยก็จะแนบลิงก์สินค้าเมื่อสักครู่นี้เข้ามาในแชท จากนั้นเราก็สามารถพิมพ์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วทางร้านนาลายาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าหมูกำลังสอบถามถึงสินค้ากระเป๋ารุ่นนี้อยู่นั่นเอง เดี๋ยวหมูขอยกตัวอย่างนะคะ ที่หมูเคยแชทที่หมูเคยแชทแนบลิงก์สินค้าไปถามทางนาลายาเนาะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ หมูทำวิธีเดียวกันเลยก็คือแนบลิงก์สินค้าแบบนี้ แล้วก็สอบถามเขาไปว่ารุ่นนี้นะคะสามารถใส่สมุดขนาดกระดาษ เอ สี่ ได้ไหม พอร้านค้าเห็นแชทของหมูเขาก็จะรู้แล้วว่าหมูเนี่ยกำลังสอบถามถึงกระเป๋ารุ่นนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าเขานึกไม่ออกว่าเอ๊ะถ้าร้านค้านึกไม่ออกแล้วว่าเป็นกระเป๋าเอ่อรุ่นไหนนะ ร้านค้าเนี่ยสามารถคลิกไปที่ลิงก์ที่หมูแนบลิงก์ ได้ พอร้านค้าคลิกไปปุ๊บเขาก็จะพาเข้าไปสู่หน้าร้านค้า หน้ารายละเอียดสินค้าที่หมูแนบลิงก์ก็จะเป็นการเข้าเป็นการเข้าใจตรงกันระหว่างเราและร้านค้าตามที่หมูบอก พอร้านค้าทราบแล้วปุ๊บว่าหมูกำลังสอบถามถึงรุ่นนี้ ร้านค้าก็ทำการตอบกลับเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้ามาให้หมู ประมาณนี้นะคะ ในเคสที่ว่า ร้านนั้นมีสินค้าหลายแบบหลายรุ่น แล้วเราป้องกันการผิดพลาดของข้อมูลแชทแบบนี้ไปเลย ง่ายกว่า ถ้าเราอยากจะสอบถามสินค้า มากกว่าหนึ่งรายการแชทแนบแบบนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าบางทีเราแคปไปเนี่ย ร้านเขาก็อาจจะแบบอาจจะ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการผิดพลาดในเรื่องของรุ่นที่เราถาม แต่ถ้าเกิดเราแชทไปแบบนี้ ร้านค้าก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ตามที่หมูบอก เขาก็จะพาไปหน้ารายการสินค้านะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการแชทแนบลิงก์สินค้าสอบถามร้านค้า หรือบางทีถ้าบางร้านค้ามีสินค้าแบบไม่เยอะมากแต่ว่าเราก็อยากจะแนบลิงก์ไปเพื่อให้แบบร้านค้ารู้ว่าโอเคว่าหมูกำลังสอบถามถึงสินค้ารุ่นนี้ หรือบางทีลูกค้าเนี่ยแชทแนบลิงก์สบู่โกโก้มาหาหมูหมูก็จะรู้แล้วว่าลูกค้ากำลังถามถึงสบู่โกโก้ ลูกค้าแชทแนบลิงก์เอ่อโลชั่นโกโก้มาหาหมูหมูก็จะรู้แล้วว่าลูกค้ากำลังถามถึงโลชั่นแบบนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการที่แบบโอเค เราเข้าใจตรงกันว่าลูกค้าถามถึงโลชั่นลูกค้าถามถึงสบู่ หรือในขณะที่หมูเป็นลูกค้าหมูแชทไปถามถึงกระเป๋านารายา ก็จะเป็นความเข้าใจตรงกันตามที่หมูบอกเนาะเพื่อนๆจ๋าหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคย ถ้ามีอะไรนะคะ หมูจะมาแชร์ แล้วก็มาอัปเดตให้อีกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า